สวัสดีครับ ท่านสมาชิก YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ขอสวัสดีนะครับ วันนี้วันพระนะครับ เป็นวันพระ แรมแปดค่ำนะครับ เดือนแปด วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ตรงกับวันพระ แรมแปดค่ำเดือนแปดนะครับ เลขแปดนี่เป็นเลขมงคลสำหรับคนจีนนะครับ คนจีนชอบ ส่วนฝรั่งก็เลขแปดเนี่ย มันเป็นเลขซึ่งเหมือนเครื่องหมาย infinity นะครับ ดูเครื่องหมาย infinity นะครับ ซึ่งหมายความว่าความ ความไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ความไม่มีที่สิ้นสุด เนื่องในโอกาสวันมงคลนี้นะครับ ผมก็อยากจะขออวยพรให้ ท่านสมาชิก ทั้งหลายนะครับ มีแต่ นะครับ มีแต่ความสุขนะครับ มีทรัพย์สินเพิ่มพูนไม่มีวันหมดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีหาเลขห้าตัว มาสิบหน่วยบนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครก็คิดได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบคิด จะได้ไม่ฝ่อเป็นการประหยัดเงินนะครับ เลขห้าตัวมาสิบหน่วยบนหนึ่งตัวนะครับ อาจจะมาสองตัวก็ได้นะครับ ก็จะช่วยประหยัดจำนวนเงินลงได้ หรือก็ เป็นเป็นเลขที่นำไปเก็งเพื่อจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ เรามาเริ่มทำในปีหกสี่กันเลยนะฮะงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ เราเราจะใช้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาหานะครับ วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ เลข สามตัวท้ายออกสามเก้าห้านะครับ เราจะใช้ ออกสามเก้าห้านะฮะ เราจะใช้หลักสิบกับหลักหน่วยบนบวกกันนะฮะ หลักสิบกับหลักหน่วยบนบวกกัน แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ เมื่อบวกได้หนึ่งแล้วได้เท่าไหร่ให้เอาตัวท้ายนะครับ ตัวหลักหน่วยนะครับ นับต่อไปห้าตัว แล้วก็ใช้ห้าตัวนะฮะ เป็นเลขที่จะมาสิบหน่วย ผมเริ่มเลยนะครับ งวดสิบเจ็ดมกราคมหกสี่ออกสามเก้าห้า เราเอาเก้ากับห้ามาบวกกันนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ บวกด้วยหนึ่งทุกครั้งนะครับ เก้ากับห้าบวกกันได้สิบสี่บวกด้วยหนึ่งก็เป็นสิบห้าก็คือได้ห้านะฮะ นับไปห้าตัวก็เป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะออก สามศูนย์เจ็ดนะฮะสามศูนย์เจ็ด ก็จะเห็นว่ามีเลข เลขเจ็ดนะฮะมีเลขเจ็ดนะครับ มาหลักหน่วยนะครับ ถัดมาก็เอาศูนย์กับเจ็ดมาบวกกันนะครับเพื่อหางวดต่อไปนะครับ ศูนย์ เจ็ดบวกกันได้เจ็ดบวกกันหนึ่งได้แปดนับไปห้าตัวแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดถัดมาสิบหกกุมภาพันธ์ออกหกศูนย์สามออกเลขศูนย์นะครับมาหลักสิบ ครับมาหลักสิบ ผมจะกั้นไว้เพื่อจะให้ ท่านดู ไม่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 สับสนนะครับ ครับ ต่อไปนะฮะ เอา ออกศูนย์เจ็ดเลยใช่ไหม สิบหกกุมภาพันธ์ศูนย์เจ็ดเอาศูนย์เจ็ดบวกกันนะฮะได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็มาเลขศูนย์นะฮะออกหกศูนย์สาม ต่อไปงวดต่อไปนะฮะงวดหนึ่งมีนานะครับเอาศูนย์กับสามบวกกันนะฮะแล้วบวกด้วยหนึ่งก็ได้สี่ นับไปห้าตัวนะฮะสี่ห้าหกเจ็ดแปด งวดถัดมาออกห้าสามแปดนะฮะมาเลขแปดหลักหน่วยนะฮะผมลงสีส้มให้ดูนะฮะ เลขแปดหลักหน่วยนะครับ ต่อไปเอาสามกับแปดบวกกันนะฮะแล้วบวกด้วยหนึ่งนะสามแปดบวกสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง เอาเลขสองนับต่อไปเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก ห้าตัวนะฮะ งวดถัดมาออกสอง สองนะครับก็ออกเลขสองหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เน้นไปที่สิบหน่วยเท่านั้นนะ งวดถัดมานะฮะเอาสองบวกสองได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ นับต่อไปห้าตัวก็ได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้างวดถัดมาออกสอง เจ็ด ศูนย์ก็มาเลขเจ็ด มาเลขเจ็ดนะครับ มาเลขเจ็ดหลักสิบ หางวดต่อไปนะครับสิบหน่วยเอาเจ็ดบวกกับศูนย์ได้เจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปดนะครับ นับไปห้าตัวก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองออก เจ็ด แปด เจ็ดนะฮะก็ถูกเลขแปดนะฮะหลักหน่วยนะครับ หางวดต่อไปฮะเจ็ดบวกกับแปด ได้สิบห้าบวกกับหนึ่งได้สิบหกเอาหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นับไปห้าตัวนะครับ งวดถัดมาออก ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ ก็ออกเลขเจ็ดนะฮะออกเลขเจ็ดนะครับ หลักสิบนะครับ เอาเจ็ดกับสองบวกกันได้เก้านะครับบวกกับหนึ่งได้สิบได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ งวดถัดมาออก ห้า เจ็ด เก้างวดนี้ผิดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีทั้งเจ็ดทั้งเก้านะครับ นะครับผิดนะครับ ก็มีผิดบ้างนะ แต่ส่วนมากถูกก็นำมาใช้ได้นะครับ ต่อไปนะฮะออกเจ็ด เก้าเอาเจ็ดกับเก้ามาบวกกันนะครับได้สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ดนับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง งวดถัดมาออก เก้าเจ็ดสองนะฮะ งวดนี้โอ้ยผมทำถูกนะฮะทำทำถูก เล่นไปสามตัวก็ถูกโต๊ดก็ถูก ดันไปตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเจ้ามืออั้นนะไม่รับเลยหกกลับผมเลยต้องเสียนะฮะ คือเอาตัวเอาตัวผิดไปให้เขากินนะ ตัวถูก เจ้ามือเล่นคัดเอาไปกิน นะครับ เจ้ามือเอาเปรียบนะ ครับ ออกเก้าเจ็ดสองเอาเจ็ดกับสองบวกกันได้สิบนะครับบวกหนึ่งได้ เจ็ดบวกเก้าได้ศูนย์บวกหนึ่งได้สิบนะฮะ นับไปก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ งวดถัดมาออกแปดหกหนึ่งก็ถูกเลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับ ถูกเลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับ ครับ ต่อมางวดต่อมานะฮะเอาหกกับหนึ่งบวกกันได้เจ็ด ได้ นับต่อไปได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับออกห้าหนึ่งเจ็ด วันนี้ก็เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันผมก็ทำหวยถูกนะครับทั้งสามตัวทั้งโต๊ะนะครับ แม่น้ำหนึ่งเอาไปกินอีกนะครับเจ้ามือ นะครับ หวยนี่ถูกทำแน่ๆนะฮะ ถูกทำแน่ๆ <laughs> ใครทำล่ะครับใครออกกับคนนั้นล่ะทำนะครับ <laughs> เอาเลขแม่น้ำหนึ่งมาทำให้เจ้ามือ นะครับ อันนี้เป็นความแก้ความคิดนะไม่ไม่ได้โทษนะใครอยากลดตัวก็ เอาหนึ่งกับเจ็ดมาบวกกันได้แปดนะครับนะต่อไปบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม งวดถัดมานะครับงวดที่แล้วออกเจ็ดสองห้านะครับ เจ็ดสองห้าก็มาเลขสองหลักสิบนะครับ อันนี้งวดที่แล้วออกเจ็ดสองห้าเอาสองกับห้ามาบวกกันได้ได้ ได้เจ็ด บวกกันหนึ่งได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองก็เป็นงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับ หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับ เป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนแปดนะครับซึ่งคนจีนชอบเลขแปดนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ จะมาไหม ถ้าฝรั่งเขาก็เลขแปดนี่คล้ายๆเลข infinity ของเขานะ แปลว่าไม่สิ้นสุดนะครับ infinity เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองจะมา สักหน่วยสิบสักตัวไหมนะครับ ก็ ลองลองไป ใช้วิจารณญาณเอาเอาเองนะครับ หรือลองไปทำย้อนหลังดูนะครับก็ให้ท่านคิดสนุกสนุกสมองจะได้ไม่ฝ่อนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ เลขห้าตัวนี้มาสิบหน่วยหนึ่งตัวถือว่าโอเคใช่แล้ว ก็ลองไปทำดูนะครับ โอเคนะครับวันนี้ทุกวันพระ แรมแปดค่ำเดือนแปดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีเงินใช้ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สวัสดีครับจากบ้านหวย Channel ครับ